สวัสดีสมาชิกนะครับในช่อง YouTube แล้วก็ห้องเรียนพันมอเตอร์พัดลมนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมา ให้ แนวทางนะครับการพันมอเตอร์พัดลมนะครับ ผมดูแล้วนะครับ ผมได้สเตเตอร์มานะครับหนึ่งตัวนะครับความหนาลดนะประมาณ 30 มิลนะครับ 30 มิลเลย มีความหนาด้วยนะครับ นู่นนะครับ 30 มิลนิดๆนะครับ ดูแล้วนะครับว่าคล้ายๆนะครับ คล้ายๆเป็นสเตเตอร์ของ พัดลมฮาตาริ นะครับ เป็น ผนังนะครับ มีรูปลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่ามีความหนานะครับ มากกว่าฮาตารินะครับ ดังนั้นผมก็จึงนะครับ ลวดเบอร์ผมไม่รู้เลยนะครับว่า เพราะว่า เขาถอดออกมาหมดเลยนะครับ ถอดออกมา อยู่ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ จะใช้ลวดเบอร์ 38 พันทั้งขด ชุดขด run และขดสตาร์ทเลยนะครับ โดยที่ผมให้ข้อมูลไว้นะครับ <coughs> ตรงนี้เลยนะครับ ชุด run เนี่ยนะครับผมจะใส่อยู่ เบอร์ 37 นะครับส่วน ชุดสตาร์ทก็เหมือนกัน 37 แต่ คลิปนี้นะครับจะเป็น คลิปแรกเลยที่ผมจะใช้เป็นโช้ค รอบเดียวนะครับผมก็จะใช้ กับสเตเตอร์นะครับที่มีความหนาตัวนี้ลองดูนะครับว่า โช้ครอบเดียวเนี่ยนะครับ จะ ทำยังไงพันยังไงนะครับ ถ้าสมาชิกสนใจนะครับรอติดตามชมได้เลยนะครับ แน่นอนครับผมก็จะทำคลิปออกมาให้สมาชิกได้ รับชมแล้วก็ฝึกฝนนะครับ ในการเริ่มพันมอเตอร์กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่ผมยังไม่เคยทำเลยนะครับ เป็นคลิปพันโช้คหนึ่งรอบนะครับ รอติดตามชมครับ